สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธนพร พรมสาร วันนี้จะมาอธิบายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องแคลคูลัสเบื้องต้น ในหัวข้อ ลิมิตของฟังก์ชัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ข้อที่ 14 f x เท่ากับ x ยกกำลัง2ลบ 3x ทั้งหมดยกกำลัง 6 จงหา f diff 1 อันดับแรกนะคะ เราก็จะหา f diff x ก่อนนะคะ ก็คือตบเลขชี้กำลังลงมาคูณแล้วลดดีกรีลง 1 นะคะ ก็จะได้เป็น 6 คูณ x ยกกำลัง2ลบ 3x ทั้งหมดยกกำลัง 5 ตบลงมาคูณแล้วลดลง 1 ก็เหลือ 5 นะคะ ก็จะโจทย์แบบนี้เราก็จะคูณด้วยดิฟไส้ด้วยนะคะ เราก็จะคูณ แล้วก็ตบ 2 ลงมาก็จะเป็น 2x ลบ 3 ต่อไปเราก็จะหา f diff 1 นะคะ โดยการแทน 1 ลงในสมการนะคะ ก็จะได้เป็น 6 คูณ 1 ยกกำลัง2ลบ 3 คูณ 1 ทั้งหมดยกกำลัง 5 คูณ 2 คูณ 1 ลบ 3 เท่ากับ 6 คูณ ลบ 2 ทั้งหมดยกกำลัง 5 คูณลบ 1 เท่ากับ 6 ลบ 2 ยกกำลัง 5 ก็จะได้เป็นลบ 32 คูณลบ 1 เท่ากับ คำตอบนะคะก็คือ 192 ค่ะ